สวัสดีครับ นี่คือ Insight News Podcast เล่าข่าวการเมือง วิโรจน์ชวนประชาชนนับถอยหลังสวเหลืออีก 292 วัน จะหมดอำนาจเลือกนายก ย้อนเพลงประยุทธ์ ขอเวลาอีกไม่นาน แผ่นดินงดงามจะคืนกลับมา วันที่ 25 กรกฎาคม 2566 นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กวิโรจน์ ลักขณาอดิศร ความว่านับถอยหลังเหลืออีกเพียง 292 วัน จะถึงวันที่ 11 พฤษภาคม 2567 สวจะสูญสิ้นอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรี ตามมาตรา 272 ในบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญปี 2560 โดยอำนาจจะกลับมาอยู่ในมือของสสที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยบริบูรณ์ตามมาตรา 159 แต่ละวันที่ผ่านไปฝ่ายประชาธิปไตยมีแต่จะเข้าใกล้เส้นชัยเพิ่มขึ้น ในขณะที่ฝ่ายที่ทำลายหลักการระบบรัฐสภาขัดขวางฉันทามติของประชาชนมีแต่จะนับถอยหลังสู่วันสูญสิ้นอำนาจมานับถอยหลังด้วยกันทุกวันนะครับขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินจะงดงามจะคืนกลับมาของจริงขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ